ไปใช้คู่กันดูนะคะมันอาจจะได้เสริมให้มัน
พี่พีท
เร็วขึ้น
น่ารัก
อะไรอ่ะ
สาวไปปะ
ไม่ถาม
ตลกอ่ะทุกคนอันนี้เป็นของคิวนะครับ
อ้าว
หมวก
ของหนู
มีทั้งของยายปูมีทั้งของคิว
ไหน
แปลกๆ
ปักตะกร้า
แปลก
คริสต์มาสให้เขาหน่อย
ร้อยเท่าไหร่
มันมีไฟใช่ไหม
จะบอกอันนี้เคยเข้าพี่ของพี่ปีที่แล้ว
135 139บาทราคา
ไฟมันกดไม่ติดด้วยซ้ำ
flash sale นี่เขาเป็น gift ค่ะ โทษนะขอโทษนะ
ปีที่แล้วขาย199นะ
134 บาท
แล้วก็เป็นกดตรงนี้มันมีสามไฟค่ะ
ช่วยน้องเขาหน่อยเป็นงาน handmade นะนะ
กระพริบเร็วกระพริบช้าแล้วก็ค้างแล้วก็ดับ
อ๋อ ทุกคนจะคริสต์มาสอยู่แล้วเนาะใครอยากได้ที่แต่งเอาไว้ไปเดินเที่ยวเนาะอันเนี้ยน่ารักมากงานน่ารักมากและจากปกติ
เพราะว่าของ
199 บาท
ใช่ครับ
วันนี้มันมาเป็นกิฟต์แล้วมีไฟด้วยมีไฟเปิดได้ราคาแค่134 บาทดูจากรูปได้ไม่รู้ใครแกล้งพี่บุ๋มเอารูปนี้มา
ค่ะ น้องเขาแพ็คมันของปีที่แล้วนะ
แล้ว คืองานดีเลยนะงานดีเลยนะครับ
ตั้งติดก่อนเดี๋ยว
134 บาทเอาไปเล่นได้อันเนี้ย
สวยอันเนี้ยทุกคน
อุ้ยขายไปได้หลายอันแล้ว มาคิวติดไว้ใช่
ไม่หรอ ไม่มีขายตามสำเพ็งแน่นอนเพราะว่าน้องทำเอง
ก็คือ
อุ้ย
มีทั้งไฟ
ได้ค่ะ
แล้วก็โบแล้วก็
โบ แล้วก็เวล
58
เหมือนเจ้าสาวอ่ะ
กิน 58ได้ไหม
58หรอ
139 บาทเท่านั้นนะครับ139 บาทเป็นงี้นะใครกดได้เดี๋ยวกำลังจะปักหมุดไว้ก่อนนะปักหมุดไว้ก่อน
สวยจริงพี่
พี่พีทเอารสไหนคะเดี๋ยวทำรส
อันนี้พี่ผมช่วยน้องเลยนะเธอ
เอารสเนื้อ
เอาเป็นแบบมีนี่ไหมคะ
เดี๋ยวไม่เอาเชฟผมขายเชฟให้
อันเนี้ยอิงฟ้าก็ใส่ใต้น้ำปีที่
พี่พีทเอาอันนี้
ทุกคน
แล้วอ่ะ
หวังว่าทุกคนบะหมี่กึ่งที่ซื้อกันไปตุน
ใครหิวบ้างคะพี่ปูจะต้มบะหมี่กึ่งให้ค่ะ
จะหมดแล้ว
ไม่มีตัวโชว์
แต่ 58ได้ก่อนปะ
ฮะมา
ให้พี่พีทกินเลย
จะบอกว่าวันนี้เรามีบะหมี่กึ่งคราวที่แล้วอ่ะทุกคนน่าจะได้ไปกันเยอะแล้วล่ะ
พี่เรามีวันนี้เรามา5รสเลย
แต่ว่า วันนี้
ชมเลย
เราอ่ะเอามาให้ตุนเพิ่มราคาแบบนี้หาที่ไหน ก็ไม่ได้นะครับอันนี้ราคาดีมาก
ใส่อย่างนี้
อันนี้คือคนคลิกดู
ใช่ไม่อ้วนคือต้องมี
เอาเชฟปักเชฟให้หน่อยครับ
ค่ะ
เชฟเนี่ย ปกติกระปุกหนึ่งอ่ะ30 บาท ถ้าไปซื้อเหมาก็ต้องมี20 กว่าบาท แต่ว่าในไลฟ์เราเนี่ย ฮะ
ต่อไม้เตรียมท้องยัง
แล้วมันนับยังไงอ่ะไม่เรานะ
ใครจะกิน ใครชอบกินเนื้อบ้าง
นี่
อ้วน
โอเคพี่ปูแนะนำรสนี้ให้น้องเลยค่ะเดี๋ยว
พอแล้วอ่ะไม่เอาแล้ว
เรามาดูกันนะคะรสเนื้อ หนูทำรสเนื้อให้น้อง
ทุกคนครับ
เมื่อไหร่อะกด
เก็บคูปองส่งฟรีเนาะวันนี้ถ้าซื้อปกติอะกระปุกหนึ่งอะเขามี30 บาท22 บาท24 บาทแล้วแต่จำนวนที่ซื้อแต่วันนี้ในไลฟ์เราอะ กระปุกละไม่ถึง20 บาทแต่วิธีการซื้อต้องกดให้มันเป็น5กระปุก พอ5กระปุกอ่ะ150 บาทที่กระปุกละ30มันจะลด51 บาท เราจะได้5กระปุกในราคาแค่99 บาท
99ค่ะ 19 บาทพี่พี
กระปุกละ19 บาทแต่ประเด็นคือมันเจอค่าส่งเราอ่ะต้องซื้อ10กระปุกมันจะไม่มีค่าส่งด้วย
ก็คือ190
ใช่เราต้องซื้อทั้งหมดเนี่ย198 บาทเท่านั้นได้ 10กระปุก
แค่ 198
เรากด10กระปุกเนาะแบบที่เห็นข้างบนเนี่ย10กระปุกครับ
เพื่อนๆค่ะแค่ 190เอง
แล้ว เราจะได้ในราคาแค่
จริงๆยังไงเราก็ต้อง
198 บาท 10 กระปุกแล้วคืออันเนี้ยมันเป็น
เก็บไว้
บะหมี่กึ่งของ Little Cook นะเป็นรุ่นเชฟซึ่งเป็นรสที่ถูกปากคนไทยมากจะบอกว่าราคาที่ได้เนี่ยเป็นราคาที่ดีมากแล้ว texture เส้นเป็นยังไง texture เส้นอ่ะมันเป็นอย่างนี้ครับ
ไก่ของลิเวอร์พูล
มันเป็นกรุบๆอย่างนี้ก็คือ
มีเหรอ
มันเป็นเส้น texture เหมือน
อันนี้ไม่ได้เข้าหรอ
หมี่กึ่งเกา